ทำไมบางเรื่องในชีวิตถึงไม่เคยมีจุดเริ่มต้น เหมือนมันเกิดขึ้นเอง เหมือนมันมีอยู่แล้วตั้งแต่ต้น มีคนเคยถามว่า ทำไมเราต้องเกิดมาเจอเรื่องแบบนี้ บางคนก็ถามว่า จะจบทุกข์นี้ได้เมื่อไหร่ แต่มีไม่มากนักที่จะถามว่า แล้วทุกข์นี้เริ่มตรงไหน คำถามนั้น พาไปสู่สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ปฏิจจสมุปบาท เป็นคำที่ฟังดูซับซ้อน แต่ความจริงอยู่ใกล้ตัว ใกล้จนบางครั้งเราเดินข้ามมันไปทุกวัน โดยไม่เคยหยุดมอง ลองจินตนาการว่า ชีวิตเป็นเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง ทุกอย่างที่เราเป็นในวันนี้ เปรียบเหมือนใบไม้ที่ผลิออก แต่ต้นเหตุกลับอยู่ลึกลงไปใต้ดิน มีรากที่พันกันแน่นหนา บางเส้นเรามองเห็น บางเส้นเรามองไม่ออก วงจรชีวิตที่พระพุทธเจ้าชี้ให้ดูนั้น คือเส้นใยของราก เริ่มที่ความไม่รู้ แล้วจึงเกิดการปรุงแต่ง ปรุงแต่งนำไปสู่ความรู้สึกตัว การรับรู้การกระทบ การรู้สึกชอบไม่ชอบ จากนั้นจึงเกิดความอยาก ความยึดความเป็นตัวตน และที่สุดคือความเกิด ความแก่ความตาย ลองมองเรื่องง่ายๆอย่างการโกรธใครสักคน มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์หนึ่ง แต่มันเริ่มจากการรับรู้คำพูดหรือสีหน้าของเขา เกิดความรู้สึกไม่พอใจ ปรุงแต่งว่าเขาคิดร้าย หรือดูถูก แล้วก็เกิดการยึดมั่นในความรู้สึกนั้น จนเกิดการแสดงออกทั้งคำพูด การกระทำ หรือแม้แต่ความเงียบที่เต็มไปด้วยโทษ ทั้งหมดนั้นวงเวียนอยู่ในใจ จนกลายเป็นเราโกรธเขา เมื่อผ่านไปนานเข้า เราอาจจะลืมแม้กระทั่งว่า เริ่มโกรธเพราะอะไร เหลือเพียงความรู้สึกว่า มันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าอยากให้เรามอง คือมันไม่มีอะไรที่เป็นแบบนั้นเอง ทุกอย่างมีเหตุมีที่มา มีสายสัมพันธ์ต่อเนื่องกันอย่างไม่ขาดตอน เปรียบเหมือนโซ่ที่ร้อยห่วงกันไว้ ไม่มีห่วงไหนที่เกิดขึ้นลอยๆ เมื่อห่วงหนึ่งขยับ อีกห่วงก็ขยับตาม ถ้าไม่เห็นห่วงแรก เราก็จะพยายามแก้ที่ปลายโซ่ พยายามจัดการอาการพฤติกรรม หรือผลลัพธ์ที่ตามมา แต่ถ้าเห็นห่วงต้น เราจะเริ่มรู้ว่า ไม่มีใครทำให้เราทุกข์ได้มากเท่ากับความไม่รู้ ไม่รู้ว่าความคิดที่วงเวียนในหัวนั้น ไม่ใช่ความจริง ไม่รู้ว่าความอยากที่พรั่งพรูขึ้นมา คือจุดเริ่มของพันธนาการ ไม่รู้ว่าความยึดมั่นในคำว่าเรา นั้นคือการปิดประตูของอิสรภาพ ในชีวิตประจำวัน บางครั้งแค่ได้ยินเสียงใครพูดไม่เข้าหู เราก็รู้สึกทันที แต่ถ้าลองย้อนกลับมาดู จะพบว่า เสียงนั้นเป็นเพียงกระแสลมกระทบแก้วหู ความหมายที่เราตี ความรู้สึกที่ตามมา และการโต้ตอบของเรานั้น ล้วนเกิดจากการปรุงต่อกันเป็นลูกโซ่ การรู้เท่าทันวงจรนี้ จึงเหมือนการมีตะเกียงในความมืด ไม่ใช่เพื่อจะวิ่งหนีความทุกข์ แต่เพื่อจะได้เห็นว่า ทุกข์นั้นไม่ได้เกิดลอยๆ มันมีทางเดินของมัน และถ้าเราเห็นทาง มันก็ย่อมหยุดได้ เหมือนคนที่หิวแล้วเดินเข้าครัว ถ้าไม่รู้ว่าอะไรทำให้หิว ก็จะกินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่ถ้ารู้ว่าแท้จริงไม่ได้หิว แค่เครียด เราก็จะวางช้อนก่อนอาหารจะแตะปากเสียอีก วงจรชีวิตที่เราไม่เคยรู้ว่าเริ่มตรงไหน ไม่ใช่เพราะมันไม่มีจุดเริ่มต้น แต่เพราะเราไม่เคยหยุดเดินพอจะหันไปดู ทุกความรู้สึก ทุกการกระทำ ทุกความคิด ล้วนมีรากมีเส้นทาง มีห่วงแรกที่เรามองข้าม การรู้เท่าทันปฏิจจสมุปบาท จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันคือการหยุด แล้วถามตัวเองว่า นี่เริ่มจากตรงไหน ไม่ใช่เพื่อตอบคำถาม แต่เพื่อเริ่มมองเห็นความจริงที่เคยมืดบอด และบางครั้ง แค่แสงเล็กๆก็พอจะทำให้วงจรที่หมุนอยู่นั้น หยุดลงได้เองอย่างสงบ หากอยากรู้ว่าเริ่มตรงไหน อาจต้องเริ่มจากการอยู่นิ่ง แล้วดูให้เห็นว่า ชีวิตไม่เคยเกิดขึ้นเฉยๆ มันเติบโตจากเหตุ และดับลงได้จากการเข้าใจ ขอเพียงเห็นให้ทัน ว่าอะไรคือห่วงแรกของเราในวันนี้ นั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่เราตามหามานาน เมื่อเห็นว่าทุกอย่างมีเหตุ คำถามต่อมาก็จะตามมาว่า แล้วจะทำอย่างไรเมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้ว ชีวิตไม่ได้ย้อนกลับได้เหมือนภาพยนตร์ แต่ชีวิตสามารถหยุดวงจรของมันได้ ถ้ามีสติรู้ทัน เพราะสิ่งที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ไม่ใช่กงล้อที่หมุนแล้วหยุดไม่ได้ มันเป็นเพียงเส้นทางที่ใจเดินไป ถ้าไม่เดินต่อ มันก็หยุดเอง เคยไหมที่เคยเถียงกับใคร แล้วอยู่ๆก็หยุดเงียบ ไม่ใช่เพราะแพ้ หรือหมดคำพูด แต่เพราะอยู่ดีๆ ใจเหมือนรู้ว่าเถียงไปก็ไม่มีประโยชน์ นั่นคือจุดที่ใจเห็นบางอย่างทัน และวงจรก็หยุดลงตรงนั้น เราหยุดไม่ได้ที่คำพูดของเขา แต่เราหยุดได้ที่ใจเรา ไม่ใช่หยุดเพราะอดทน แต่หยุดเพราะเข้าใจว่า สิ่งที่กำลังรู้สึกอยู่ มันไม่ใช่ทั้งหมดของความจริง อารมณ์เหมือนคลื่น ไม่จำเป็นต้องว่ายหนี หรือดำน้ำหนี แค่ยืนให้มั่น แล้วดูมันซัดมา แล้วมันก็ซาไปเอง วิธีการของพุทธะ ไม่ใช่สู้ไม่ใช่หนี แต่เป็นการเห็น เห็นให้ชัด ว่าอะไรทำให้ทุกข์เกิดขึ้น ถ้าเห็นว่าเริ่มจากความไม่รู้ ก็เริ่มเรียนรู้ ถ้าเห็นว่าเริ่มจากการปรุงแต่ง ก็เริ่มรู้เท่าทันว่าเรากำลังปรุง อย่างเช่นเวลาคนไม่ตอบแชท ใจอาจเริ่มคิดว่าเขาเมิน เขาไม่สนใจ ลองถามดูว่ารู้ได้ยังไง เพียงคำถามนี้ ใจก็เริ่มเห็นว่า สิ่งที่เชื่ออาจไม่ใช่ความจริง หรือเวลานั่งอยู่คนเดียวแล้วรู้สึกว่างเปล่า ใจอาจบอกว่าชีวิตไม่มีความหมาย แต่ถ้าหยุดถามว่า ไม่มีความหมายนั้นมาจากอะไร อาจพบว่าแค่ไม่มีสิ่งกระตุ้นเหมือนเคย ไม่ใช่ว่าไม่มีคุณค่า แค่ไม่ได้รับคำชม หรือการยืนยันจากคนอื่น เมื่อใดที่ใจเริ่มถาม ใจจะเริ่มตื่น และเมื่อใจตื่น มันจะไม่หมุนตามวงจรเดิมอีกต่อไป เปรียบเหมือนคนเดินหลงทางในป่า ถ้าไม่รู้ว่าหลง ก็จะเดินไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเริ่มสังเกตว่าเส้นทางไม่คุ้นตา แม้จะยังไม่รู้ทางกลับ แต่อย่างน้อยก็หยุดเดินผิด ชีวิตเองก็เช่นกัน เราอาจยังไม่รู้ว่าจะพ้นทุกข์ได้อย่างไร แต่ถ้าเริ่มเห็นว่า ทุกข์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ เราก็จะหยุดโทษตัวเอง หยุดโทษคนอื่น หยุดหมุนซ้ำในวงจรที่เคยชิน บางคนถามว่า การรู้ปฏิจจสมุปบาทจะเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไร มันเปลี่ยนได้ไม่ใช่เพราะคำศัพท์ แต่เพราะมันทำให้เราเริ่มมองเห็นเส้นทางของใจ เมื่อใจรู้ว่าเส้นทางไหนพาไปสู่ทุกข์ มันก็จะไม่เดินซ้ำ ทุกครั้งที่รู้เท่าทันการปรุง ทุกครั้งที่รู้ทันความอยาก ทุกครั้งที่ยอมรับความรู้สึกโดยไม่ต้องยึด ทุกครั้งนั้นคือการหยุดต่อโซ่ไว้แค่ตรงนั้น ไม่ต้องห่วงว่าจะต้องรู้ให้ครบทุกห่วง เพียงห่วงเดียวที่เราเห็นทัน ก็เพียงพอจะไม่ให้มันต่อเนื่องไปอีก ไม่ต้องรื้อรากให้หมด เพียงรู้ว่าต้นไม้ต้นนี้เติบโตจากอะไร เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะรดน้ำ หรือจะปล่อยให้แห้งไป และเมื่อเข้าใจว่า ทุกข์มีเหตุ การพ้นทุกข์ก็ต้องมีเหตุเช่นกัน ไม่ใช่สิ่งที่รอเวลา ไม่ใช่ผลบุญที่ลอยมา แต่เป็นการมองเห็นเส้นทางของใจ และเลือกจะไม่เดินตามมันอีก ความหลุดพ้นจึงไม่ใช่เรื่องของอนาคต แต่คือการเห็นปัจจุบันด้วยดวงตาที่ไม่เคยใช้มาก่อน และบางที ชีวิตก็ไม่จำเป็นต้องรู้ว่ามันเริ่มตรงไหน ถ้ารู้ว่าจะหยุดตรงไหนก็เพียงพอแล้ว